วนกิ๊กพ่อไงนั่นนั่นนั่น
เสียงดังไปได้เดี๋ยวก็ไก่ตื่นหมด
โอ้โหไก่บ้าบ่ตัวขนาดนี้แม่เอ้ยพ่อ
ไก่ตอนไง
ไก่ตอนไก่ตอนแล้วหมูตอน
ปากเสียจะตบ
ว้าย พ่อจริงๆเนี่ย
ไปหาเธอดีกว่า
โอ้ยน่ารักจริงเลยเชียวตู้เดียวกับตู้เย็น4 คิวเลยพ่อ
ปากเสียนะปาก
อนาคตแม่เลี้ยง ดีจ้ะ
ใส่บาตรแล้วครับ
ใส่เรียบร้อยแล้วล่ะ แล้ว พี่แสนจะไปไหนล่ะจ๊ะ
อ๋อ
คือผมจะมาหาดูอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาสวยๆงามๆครับ
พี่ชายลูกปากหวานมากเลย
ไม่ใช่ปากหวานอย่างเดียวนะก้นเปรี้ยวด้วย
มันนั่งทับมะนาวมา
ไปดีกว่าลูกเข้าบ้านพาแม่กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมอะแม่
คืนอยู่แถวนี้นานๆเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็เสียคนหมด
รูปร่างเนี่ยคงจะเสียแต่12แล้ว
ไอ้บ้า3 ขวบ
โอ้โหนี่3 ขวบก็โดนเลยเหรอ โอ้โห พ่อ
อะไร
นั่นไงงงไปเลยบอกไม่ยุ่งไม่ยุ่งไงฮะ แย่งพูดหมดเลยฉันไม่ได้พูดเลยสักคำเลยจะพูดของอังสักหน่อยไม่ได้เลยพ่อจริงๆเชียว
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้พูดที่จะพูดของอังฉันบ้างเอาพ่อพูดอยู่คนเดียวเลยฮะ
ทำเป็นเอะอะโวยวายไปได้
ทำไมอ่ะ
เขาเดินไปเราก็เดินตามสิ
จริงด้วยพ่อพูดถูก แต่ถามจริงรุ่นพ่อยังจะเอาเหรอถ้ารุ่นนี้ฮะรุ่นพ่อมีแต่ล้มนะ
ดูถูกไอ้เวรรุ่นพ่อนี่เตะปี๊บดังนะเว้ย
เหรอ
ไม่ใช่ปี๊บเปล่าๆนะปี๊บที่เขาหล่อปูนปักล่มอ่ะ
โอ้โห ปังเลยเหรอ
ป๊อกหักเลยลูก
โอ้ไปพ่อมาละ
โชคดีโชคดีโชคดี
อังจ๋า
ไอ้ลูกคนนี้มันมีความรักมันไม่ห่วงพ่อเลยนะมันหารู้ไหมพ่อก็มีกิ๊ก ไปหาแม่ลำดวนดีกว่า
พี่ขวัญ
อังจ๋า
พี่อยากจะพาฉันมาทำไมที่นี่
ไม่ต้องถามถ้ารักกันเชื่อใจพี่ไหม ไม่ต้องคิดมากมายเพราะอีกหน่อยเราต้องเป็นคู่สีกันอยู่แล้ว
คู่ซีหรือเปล่า
คู่สีคู่สีจะคู่สี
อุ๊ยนี่
อะไร
พี่อย่าทำแบบนี้สิเดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะดูไม่งามนะ
อังจ๋าใครว่าจะไม่งามช่างมันดิสำหรับพี่นะน้องอังเนี่ย งามจิตใจงามทั้งตัวงามไปหมดงามนอกงามในงามนอกงามในงามหมดเลย
ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่ามันจะไม่ดีไม่งาม
หายากนะผู้หญิงหน้าเหมือนปลาทูเนี่ย
ไม่ชมใช่ไหมจ๊ะ
ชมดิพี่ชอบผู้หญิงหน้าแบบนี้ ถ้าเป็นตุ่มๆหน้าปลาป่องพี่ไม่ชอบ
ชอบหน้าแบบปลาตีน
เฮ้ยโอ้ หายยังไงสมองหายยังไงโอ้ น่ารักจังเลยชอบตรงปากนี่แหละเอางี้นะเดี๋ยวข้าจะพาเองไปสาบานต่อหน้าต้นสายต้นนี้เขาบอกศักดิ์สิทธิ์นักแล เราจะมาสาบานรักกัน
พี่รักฉันเหรอ พี่รักฉันจริงๆใช่ไหม
บอกตรงนะว่าน้องอังในใจพี่นะพี่รักแต่อังคนเดียวสี่ห้องหัวใจของพี่เนี่ยนอกจากผู้หญิงอื่นแล้วไม่มีอังอยู่เลย
อุ้ยดีจังเลยอะพี่
อะไรแม่
มีสิ
บ้ามาแอตกใจหมด
พี่อะ
พี่ล้อเล่นพูดผิดเฉยเพราะความรักของเราต้องแบบรักกันไปแบบมีความสุขแล้วก็หัวเราะกันไปไงจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าลำดวนขอสาบานว่าข้าจะรักแต่พี่แสนแต่เพียงผู้เดียวถ้าหากว่าวันใดลำดวนนอกใจหรือไปมีชายอื่นขอให้ลำดวนคนนี้พบแต่ความเพลิดเพลินเจริญใจ
สาธุแฮ โธ่เดี๋ยวพูดตามฉันนี่ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องจตุปัจจัย
เครื่องจตุปัจจัย
เครื่องพยทาน
เครื่องพยทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทิน
ตลอดกาลนานเทิน
สาธุ
เฮ้ย ไหนละถังสังฆทานไม่ได้เอามา
เหมือนกันนะ
ที่สาบานเหรอ
โอเคปักธูปปักธูป
เรารักกันนะ
คนกระถางนู้นนี่กระถางนู้นสิ
มันแยกกันเหรอ
อ๋อคู่กันได้
ต้องอยู่คู่กันจริงจ้ะพี่แสนจ๋า จะมานั่งหลบหูพระทำไมล่ะ
ไปที่อื่นดีกว่าหาที่สงบสงบคุยกัน
ตรงไหนที่นั่นนะ
นะโม
นะม้อย
ตัดสะ
ตัดสร้อย
ตัดที่ไหน
ตัดที่บ้านยายต้อย
ตอนตัดมีตำรวจเห็นไหม
มียืนหลับหำห้อย
อะไรเนี่ย
หัวห้อย
เล่นทำไมเนี่ย
พี่อ่ะก็ความรักของเราอ่ะถ้าเรารักกันเราจะต้องมีรอยยิ้มเราจะต้องมีเสียงฮาเราจะต้องหัวเราะ
โอ้
น่ารักอ่ะ
นี่ฟังดีๆพูดตามพี่เอาจริงเอาจังสิจ๊ะ
จ้ะ
ข้าขอสาบานว่า
ข้าขอสาบานว่า
เราทั้งสองคน
เราทั้งสองคน
จะรักกันตลอดไป
จะรักกันตลอดไป
ลำดวน เราสาบานกันแล้วนะ ว่าเราจะไม่นอกใจกันเข้าใจไหม ไม่รู้ว่าอยู่สองคนมันเขินยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ไปหาเด็กวัดมาอีก4-5 คนไหม
โอ้โห อยู่สองคนก็มีความสุขแล้ว จริงเลยเชียว
อะไรไม่รู้
เขินอะไรนักหนาเนี่ย
เขินนี่หน้าบ้านนี่มันเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเขินแล้ว โอ้ยเล่นแรงไปเปล่าเนี่ย ถ้าเองบวชศึกออกมา พ่อก็จะให้เองแต่งงาน กับหนูอังส่วนพ่อก็จะแต่งกับแม่ลำดวนเขา เข้าใจไหมหมายถึงว่าแต่งกันสองคน
แต่งสองคนฉันกับพ่อไอ้โอ้ไม่เอาว่าพ่อหนูไม่แต่งกับพ่อเด็ดขาดหัวขาวขนาดนี้มีอารมณ์อีกเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นแกเป็นผู้ชายพ่อเป็นผู้ชาย
เออ
จะมาแต่งด้วยกันไม่ได้
ก็นั่นน่ะสิพ่อบอกแต่งสองคนน่ะ
พ่อลูกเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด
อ๋อนี่พ่อจะเอา
ที่แต่งสองคู่ชู้ชื่อนี่หมายถึงว่าแกแต่งงานกับหนูอัง
โอ้
พ่อเนี่ยจะแต่งงานกับแม่ลำดวน ให้แกบวชเสร็จซะก่อนศึกมาก่อน
โอ้ พ่อพูดจริงนะ
เรื่องจริง
พ่อสัญญากับหนูนะพ่อจะทำตามคำพูดพ่อ
ใช่
ถ้าเกิดพ่อผิดคำพูดแล้วก็หนูอมขี้หมาพูดใส่หน้าพ่อจริงด้วย
โอ้โหมึงกล้าอมกูก็กล้าให้บวชเหรอวะ
พ่ออย่าลืมนะเดี๋ยวจะตั้งใจบวชพ่อตั้งใจเรียน นี่ตื่นขึ้นมาเนี่ยเช้าเอนเพนนอนกลางวันพักผ่อนค่ำดูโทรทัศน์ดึกสงัดจะฟัดมาม่าพ่อ
โอ้ยทำงี้ไม่ดี
ฮะหนูล้อเล่นเฉยแหมพ่อ
บวชเรียนนะมันต้องมีบาตรต้องโปรดมีโบสถ์ต้องลงมีอาบัติต้องปลงถึงจะเป็นสงฆ์เต็มกาย
อัจฉริยะเนี่ย
ถ้ามีบาตรแล้วไม่โปรดมีโบสถ์แล้วไม่ลงมีอาบัติแล้วไม่ปลงจะเป็นสงฆ์ได้อย่างไร
โอ้โหคำพูดนี้ไม่น่าออกจากปากพ่อเลยนะฉันท่องศีลห้ามาแล้วพ่อ
จริงป่ะเนี่ย
จริงพ่อ
ยังไง
ปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่ายุงกัดก็ไม่เป็นไร
ใช้ได้
อทินนาก็ห้ามลักทรัพย์ถ้าตำรวจไม่จับก็ไม่เป็นไร กาเมแล้วก็ห้ามเล่นชู้ถ้าผัวเขาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร มุสาก็ห้ามพูดปดแต่ถ้าพูดแล้วเขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
เอ็งเนี่ยมั่วๆงูป่าเนี่ย
มันจะท่องไม่ค่อยได้เพราะยังจำอยู่ศีลห้า
มันเรียนมันเรียนมันศึกษา
หนูตั้งใจว่าจะบวชจะเรียนแล้วตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อให้วิญญาณพ่อไปสู่สัมปรายภพพ่อ
เพราะอีกไม่นานพ่อก็จะต้องตายช่วยลูกเว้ย
ทำไม
พ่อยังไม่ตาย
ผมให้ไปรอบุญกุศลไปรอพ่อไปสวรรค์เฉยพ่ออยู่อีกนานพ่ออายุยืนพ่อต้องยืนอายุยืนหมื่นปีพ่อ
ขอบใจมากลูกรัก
ครับผม
ขอกาแฟเย็นที่หนึ่ง
อะไรนะ
กาแฟเย็นที่หนึ่ง
กาแฟเย็นก็เสือกมาแต่เช้าเลยมึงก็มาบ่าย 4-5 โมงสิจะกินกาแฟเย็นอ่ะ
เนี่ยแปะแล้วน้ำร้อนอ่ะร้อนยัง
เดือดแล้ว
งั้นขอน้ำแข็งเปล่าที่หนึ่ง
นั่นไง คนละดอกคนละหมักหายกันถือว่ากูกวนตีนมึงกล่อง
มึงไปกวนตีนแปะตลอดเลยไอ้บ้าดิเดี๋ยวกูสั่งเอง
ที่นึงอ่ะ
แปะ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 โอเลี้ยงแก้วแปะแปะไว้ก่อนนะแปะ
ของใหม่ยังไม่ให้เลยมาแปะอีกแล้วเดี๋ยวหน้ามึงจะไม่มีที่แปะ หิงพวกมึงเนี่ยมึงหิงเชี่ยเข้าล้าง
ทำไมแปะทวงอีกแล้ว
บางทียาวเป็นหางว่าวไม่ให้ทวงอะไรยังไง
แล้วทวงเคยได้ไหม
ก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้แล้วทวงทำไม
นั่งอะสิ
หน้าด้านถ่วงนะเนี่ย
สรุปแล้วมึงเป็นหนี้กูต้องอายมึงใช่ไหม
อ่ะถูกต้อง
ต่อไปเห็นหน้ามึงกูต้องเอาหนังสือพิมพ์ปิกหน้า
ก็แล้วแต่
หรือไม่กูก็ต้องปิกล่างหนี
ใช่แล้ว
ขอให้พวกมึงเจริญไอ้เย็กแม่
โอ้ย
ดิเจ็ดมาแน่
ไปหวย
พี่ก็ไปกวนแปะแต่เช้าเลยเอางี้ดีกว่าแปะ
อะไร
ผมสั่งกาแฟร้อนๆหน่อยนะเอาแบบเดือดเลยเดือดปุ๊บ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 
จะได้อรรถรสกาแฟร้อนมันก็ต้องร้องสิ
ใจแล้ว
ร้อนบัวเหลียวน้ำนิดเดียวพักพักพักแล้วก็ชงมาแล้วด้วย
มึงนี่ท่าทางถูกชะตากับแปะเขานะ
เราก็ต้องพูดดีๆสิ เขาจะได้ให้เราเซ็นบ่อยๆ